เปิดอาการล่าสุดเอส กันตพงศ์วันนี้ เตรียมย้ายโรงพยาบาลด่วน อาการล่าสุดเอส กันตพงศ์วันนี้ เรียกได้ว่าถูกพูดถึงมากมายในโลกโซเชียล ในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องของพระเอกหนุ่มคนดัง หนุ่มเอส กันตพงศ์ที่ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทำหลายๆคนในโลกโซเชียลส่งกำลังใจกันมากมาย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังมีข่าวพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวัน ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของเอสเปิดใจกับ ไนน์ เอนเตอร์เทน ระบุว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ด้วย ฟังคำบอกเล่าจากทีมงาน และตามไปเจอที่โรงพยาบาล ตอนนี้เอสรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แพทย์ทำการรักษาตามอาการที่เอสตอบสนอง โดยปกติเอสเป็นคนแข็งแรง แต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนัก พักผ่อนน้อย เพราะตอนนี้เอสทำรายการของตัวเอง และดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอน ต้องใช้สมองคิดงานเยอะ มีความเครียด ความกังวลในหลายๆด้าน เพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้ ต่อมามีการอัปเดตเพิ่มเติมวันนี้สั้นๆว่า ตอนนี้เอสอาการคงที่อยู่ระหว่างย้ายโรงพยาบาล ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เอส กันตพงศ์นะคะ